เต้เต้เต้ตามมิงลงมานี่ดิเต้ไม่ก็ ที พีเอ
แป๊บนึง
มา เนี่ยอันนี้มันเล็ดอะไรที่เต้ปลูกไว้มีผืนทุบออกไปอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูปลูกพืชกันนี่ เดี๋ยวลงมา
ไหน
เห็นที่มันหายไปว่าเต้ลงมาดิ
มันฝรั่ง
ลงไป
มันฝรั่งโปเตโต้
เนี่ย เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฟักทอง
อ้าวทุบออกไปอันหนึ่งอะเต้ อันเนี้ย
อ่ะแล้วก็ทุบไปอีกอันหนึ่ง
มันไม่ดอกมันเละ เวรกรรม
ทำตามทำนะครับ
นี่เนี่ย
อืม
อีพี่นินอย่าเดี๋ยวมันไปโตข้างๆเออไม่เรื่อง พี่นินบอกอะไรอะไรก็โทษแต่เขาอ่ะ เต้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 
สรุป โปรแกรมแฟบกูจะถ่ายได้ไหม
ฮัลโหลเต้
ว่า เอ้ยอย่า
เต้รู้เปล่าข้างใต้น้ำตรงเนี้ยที่หมิงยืนอยู่เนี่ยเต้ลงมาดูดิ เต้ลงมานี่ดิเต้ มาดูนี่มีอะไรจะให้ดู เต้ตรงเนี้ยเดี๋ยวหมิงให้ดู ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่หมิงยืนเนี่ยข้างใต้เป็นเหล็ก ใต้เนี้ยเป็นเหล็ก
ช่าง
<laughs> ขุดออกเลย
สรุปโปรแกรมแฟบเราเอาไว้ที่ไหนเนี่ยกู
เฮ้ยเผลอไอ้บ้านน้ำท่วมบ้านน้ำท่วม เต้ เต้
ทำเหมือนเดิมเลย
เต้มาดูบ้านเราสิ บ้านน้ำท่วมอ่า แย่แล้วเต้บ้านเราน้ำท่วมแล้วอ้าวพี่นิน ขุดลงไปเอาเหล็กแล้วเหรอพี่นินเร็วมาก เต้มาดูบ้านเราสิบ้านเราถูกน้ำทะลักท่วมเข้ามาเต็มแล้ว ต้องการความช่วยเหลือ บ้านน้ำท่วม
อาจจะหมิง
ฮะ
เห็นเราอยู่ข้างล่างหรอ
ยังเห็นเต้อยู่ข้างบน
ใช่เหรอแต่ทำไมเราบักมาอยู่ข้างล่างวะอาจจะเอ้ยเรือ
เต้ทีพีมาหามิงดิเต้
เอ้ยเรือมันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
เต้ทีพีมาหามิงดิ
แป๊บนึง
เร็ว
เอ้ยแป๊บนึง
เร็วดิเอ้ยพี่นิด อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว